มันเหมือนกับมีปาฏิหาริย์เลย ใช่ไหม
สาธุครับหลวงพ่อ ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์อีกครับ ผมไม่คิดเลย ว่าผมจะทำได้อย่างสำเร็จ ผมเชื่อแล้วครับหลวงพ่อ
ดวงลิขิต
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวเด่นในเช้าวันนี้นะครับ มากันที่ข่าวแรกเลยนะครับ นายพิธานภัทรกิติขึ้นทำเนียบมหาเศรษฐีหนุ่มที่อายุน้อยที่สุดโดยทรัพย์สินรวมกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ขณะที่เขามีอายุแค่เพียง สามสิบห้า ปีเท่านั้นนะครับแต่ไม่น่าเชื่อครับเมื่อกลางเดือนที่แล้ว หลังจากที่เขาได้ฉลองวันเกิดอายุครบ สี่สิบ ปีเขาถูกยื่นฟ้องต่อศาลโดยบริษัท อี จี Commercial และศาลมีคำสั่งเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ให้ยึดทรัพย์ของเขาทั้งหมด จากเศรษฐีหนุ่มที่กำลังมาแรง แต่เพียงแค่ชั่วข้ามคืนกลับกลายเป็นบุคคลล้มละลาย มาต่อที่ข่าวที่สองเลยนะครับคุณผู้ชม รวบอดีตเศรษฐีเรือประมงมรสุมชีวิตรุมถูกฟ้องล้มละลายหนีหมายศาลนายไพรัตน์ไวยกสิกรรม อดีตเศรษฐีเรือประมงระดับเจ้าสัวคนหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการมีเรือประมงขนาดใหญ่รวมมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาทเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยทำให้ต้องทยอยขายเรือประมงบางส่วนและยังมีบางส่วนที่ถูกธรรมชาติล่มอับปางลงกลางทะเลจากเศรษฐีต้องกลายเป็นยาจกถึงขั้นถูกฟ้องล้มละลาย คุณผู้ชมครับชีวิตไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยจริงๆมาที่ข่าวที่สามนะครับสำหรับข่าวนี้อาจจะทำให้หลายคนยิ้มออกนะครับสองผัวเมีย สุดเฮง ขายเองถูกเองสิบใบรวด นายสรเดชอายุ สี่สิบเอ็ด ปีและนางเพ็ญศรีอายุ สามสิบเก้า ปีชาวบ้านบ้านรองตองหมู่เก้าตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้องทั้งคู่มีอาชีพขายลอตเตอรี่อยู่บริเวณท่ารถกรุงเทพสองพี่น้อง ก่อนวันหวยออก หลังจากที่ฝนตกหนักมาหลายวันทำให้เขาขายไม่หมดหลังจากหวยออกเขาได้นำลอตเตอรี่ที่เหลือบนแผงของเขา มาตรวจ ปรากฏว่า เขาได้ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนห้าใบ และรางวัลใกล้เคียงอีกห้าใบรวมรางวัลทั้งหมด มูลค่ากว่าสามสิบเอ็ดล้านบาทเห็นไหมครับคุณผู้ชม จา เศรษฐีก็อาจจะกลับกลายเป็นยาจก และจากยาจกก็อาจจะกลับกลายเป็นเศรษฐีได้เพียงแค่ชั่วข้ามคืน ชีวิตของคนเราไม่มีอะไรที่แน่นอนและยั่งยืน จงอย่าประมาทในการใช้ชีวิต ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ขออะไรพระราหูไว้ ก็ให้รีบทำให้เสร็จนะ เพราะเดือนหน้า ดาวราหู จะย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ สิบแปด ปี แต่ก็ยังมีเวลาอีก สามสิบ วัน ฉะนั้น จึงเป็นโอกาสเพียงครั้งเดียว
แต่ผมยังไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลยครับหลวงพ่อ
ก็อยู่ที่ ความเชื่อ ความศรัทธาของโยม
ถึงเสา และโปรดจับห่วงหรือราวขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
เอาหนึ่งชุดครับผมฝากดวงหนุนดวงครับพี่
อ๋อฝากดวงหนึ่งดวงครับ ปีอะไรครับมีปีมะแม่
ปีเถาะครับ
ปีเถาะครับใช่
พี่ครับ คือ ผมจะขอติดต่อในเรื่องของการใช้สถานที่แล้วก็การจัดสร้างการทำพิธีองค์พระราหู
ครับ
ผมต้องติดต่อกับใครครับ
ก็ในเรื่องการใช้สถานที่นะครับ ต้องติดต่อกับท่านประธานครับ เดี๋ยวเชิญออฟฟิศด้านหน้าเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ครับ สวัสดีครับเฮีย
ครับสวัสดีครับ
คือผมอยากที่จะขอใช้สถานที่แห่งนี้ในการก่อสร้างและประดิษฐานพระราหูที่ศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้ได้ไหมครับเฮีย
ทำไมถึงสร้างพระราหูครับ
คือผมเชื่อและศรัทธาองค์พระราหูครับ เกิดปาฏิหาริย์หลาย ๆ อย่างในชีวิตของผม ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมเป็นหนี้เป็นสินจนไม่มีเงินเหลือเก็บเลยครับ แล้วก็ตอนนี้ผมสามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินหมดแล้วครับ ผมก็พอที่จะมีเงินเหลือเก็บอยู่บ้าง ผมอยากที่จะให้ท่านกลับคืนครับ อยากตอบแทนองค์พระราหูที่ท่านได้ช่วยเหลือชีวิตของผมเอาไว้ครับ
ถ้าอยากจะทำจริงๆก็มีฤกษ์มียามหรือยัง
มีแล้วครับเฮีย แต่ ผมอยากที่จะหาช่างปั้น สามารถที่จะปั้นพระราหูให้เสร็จภาย ยี่สิบห้า วันครับเฮีย เพราะว่าพระราหูจะย้ายราศีแล้วครับ โอกาสดีๆแบบนี้เนี่ย สิบแปด ปีมีครั้งเดียวครับ
ครับก็ ที่นี่เรามีช่างปั้นเองนะช่างปั้น พระราหู มิฉะนั้นผมเรียกช่างมาคุยพูดคุยก่อนนะครับ
ขอบคุณมากครับเฮีย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
โอเค
สวัสดีครับเฮีย
อ่ะสวัสดี
เฮียให้คนมาเรียกผมมีอะไรครับเฮีย
ก็มีงานจะปรึกษาหารือครับเพราะว่ามีอาจารย์ชาญโฮลี่บ้านดวงอ่ะ เขาจะมาสร้างพระราหูหน้าตัก เม็ดครึ่งสูงเม็ดครึ่ง แต่ก็มีเวลาก็ไม่มากมายนักนะเพราะงานรีบเพราะจะเป็นเข้าพิธี ย้ายราหูใหญ่ สิบแปดปีมีหนึ่งครั้ง
แล้วผมมีเวลาเท่าไหร่
ก็มีเวลาไม่มากครับมีเวลาแค่ยี่สิบห้าวัน
ปกติผมทำตรงน้อยก็ต้องมีสองเดือนนะเฮีย
สองเดือน
ผมว่าไม่ทันหรอกครับผมว่าไม่ทันหรอกยี่สิบห้าวันไม่ทัน
ก็ช่วยๆกันหน่อยสิถ้าตั้งใจทำแล้วเดี๋ยวปล่อยโอแล้วเดี๋ยวเพิ่มเงินให้ ยี่สิบห้าวันน่าจะเสร็จนะ
ปกติผมทำไม่ไม่ทันหรอกครับเฮียเพราะ ผมไม่รับดีกว่างานเนี้ยถ้าผมทำแล้วมันไม่เสร็จขึ้นมาบางทีก็ต้องมาด่า
ไว้ช่างไม่สู้งานอย่างนี้ ยี่สิบห้าวันหรือทำไม่ได้นะหรือเก็บเสื้อผ้า ออกจากที่นี่ว่าเดี๋ยวหาช่างใหม่มา
ผมจะทำไม่ได้แล้วกันครับเฮีย
ทำทันนะ
ครับครับ
อ่าโอเคอย่างนั้นเองลงมือทำนะ
ครับครับ
โอเคให้งานเสร็จ
ครับเฮีย
มันเหมือนกับมีปาฏิหาริย์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่แหละ คือองค์พระราหู ที่สามารถดลบันดาลทำให้เศรษฐีกลายเป็นยาจก และทำยาจกให้กลายเป็นเศรษฐีได้เพียงชั่วข้ามคืน
สาธุครับหลวงพ่อ ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์อีกครับ ผมไม่คิดเลย ว่าผมจะทำได้อย่างสำเร็จ ผมเชื่อแล้วครับหลวงพ่อ
หลังจากนี้ไป โยมก็จะพบแต่สิ่งที่ดีๆผ่านเข้ามาในชีวิต ขอให้มีความเชื่อและศรัทธา ทำเพื่อผู้อื่นให้มากๆ ยิ่งให้ ยิ่งได้
สาธุครับหลวงพ่อ
เจริญพร
มหาเศรษฐีนับตั้งแต่บัดนี้ด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ
พ่อพระราหูผู้มาบารมี พระราหูผู้บารมี โอ้ พระราหูอ่านให้รุ่งอ่านมั่งมี โชคชัยผู้มาบารมี